เข้าเลย ให้ยมมือเซินมาบอก
แม่ใหญ่เลย
อยู่บอก สวัสดีครับผมโจ้โซดาครับ อัลบั้มนี้เราทำงานกันเต็มที่นะครับ ทำงานกันเต็มที่นะครับไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนไม่ได้พักนะครับ
ผมอยากให้ทุกคนได้ฟัง เพลงของเราชุดนี้ครับ และคุณจะถูกใจครับ ถูกใจค่ะ
พวกเราทุ่มเทกันในอัลบั้มชุดนี้มาก นะครับขอให้ พี่น้องลองฟังดูครับชุดนี้เราครับพูดจากใจจริงนะครับฮะ
แล้วคิดไงกับอัลบั้มชุดนี้ครับ
ไม่ใช่ครับก็ดีครับเพราะว่าเป็นอัลบั้มแรกของพวกเรานะครับก็ทุ่มเทกันนะครับ กินมาม่ากินอะไรด้วยกัน ครับผมก็อยากให้ลองฟังครับชุดนี้ของเรานะครับว่าจะถูกใจประชาชนมากขนาดไหนครับผม
แล้วคุณอ้นล่ะครับ
อย่าซื้อเทปซีดีเถื่อนนะครับ เราตั้งใจเต็มที่ครับ อย่าทำเลยครับ มันเป็นสิ่งไม่ดีครับ เป็นการละเมิด สิทธิของคนอื่นนะครับ ซื้อของแท้แล้วคุณจะ พอใจในผลงานของเราครับ หวังเงินชิ้นนะครับ ขอบคุณมากครับ
แล้วคุณโจ้ล่ะครับ มีอะไรทิ้งท้ายกับแฟนเพลงบ้างไหมครับ
ครับผม ครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับในวันปีใหม่ครับผม
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวพี่เรา
มันพี่หลังอะไร